สวัสดีครับเพื่อน รถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ช่วงแม่กาโทกหวากพะเยานะครับพะเยา กำลังเท เทเสาอยู่นะครับ ก็เลย อัปเดตให้เพื่อนได้ดูกัน รถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ พะเยานะครับช่วงพะเยา ก็ ฝนก็ ไล่มานะครับ ฝนก็ไล่มา ปูนก็เลิกไล่เทกัน นี่แหละครับชีวิตการทำงาน ผู้รับเหมารายใหญ่กำลังจะมานะครับ ครับ นี่แหละบรรยากาศ ไปแล้วครับสวัสดีครับ